สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมนำเหรียญเสมามาให้พี่ๆและเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเหรียญเสมาเนี่ยรุ่นที่ได้รับความนิยมของพระเกจิคณาจารย์ที่เราเห็นกันเลยเนี่ยก็คือต้องเป็นรุ่นเสมา8รอบเลยนะครับ อย่างระดับประเทศเลยนี่ก็คือเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงยุคปัจจุบันเลยเนี่ยก็ต้องเสมา8รอบหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะครับหรือหลวงพ่อพัดแล้วก็หลวงปู่นิ่มจังหวัดสุพรรณล่าสุด ก็ต้องเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่นวลนะครับวัดศรีสุทธวาสหรือวัดหนองจอกอำเภอทับคล้อพิจิตร องค์ที่นำให้ชมนี่เลยครับก็คือเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่นวลพระออกเมื่อวันที่15ตุลา2566ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองครับกำลังได้รับความนิยมอย่างมากถือว่า ร้อนแรงนะครับฮอตเลยนะครับในสาย ผู้ที่นิยมสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่หรือลูกศิษย์ลูกหาโดยทั่วประเทศนะครับ ก็วันนี้นำมาให้ชมเนี่ยเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ ช่างแกะพิมพ์เนี่ยก็ อาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับเป็นช่างแบบเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับก็เป็นช่างเดียวกับที่แกะเสมา8รอบหลวงปู่พัด นะครับ เดี๋ยวมาดูพระเครื่องกันลักษณะแบบคร่าวๆนะครับเหรียญแกะพิมพ์เป็นเหรียญเสมานะครับ ด้านข้างเนี่ยลายกระหนกเห็นไหมครับโอ้แกะได้กระหนกเด้งเลยครับผิวนะฮะด้านบนก็คือยันมะอาอุนะครับ ครับ ตรงกลางก็เป็นหลวงปู่นวลนะครับเนี่ยครับพิมพ์ สมาธิ หลับตานะครับ มีอันนี้มีตอกเลข8โดยรอบด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้คือลักษณะเหรียญด้านหน้าแกะได้สวยเข้มขลังนะครับแล้วก็วาระนี่เป็นวาระที่แบบ ท่านนิยมเลยก็ต้อง8รอบนะครับ นี่ ขอบเหรียญก็ปั๊มได้หนานะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยัน5นะครับยันยอดนิยมอยู่แล้วนะครับพิมพ์จมลึกเข้าไป อันนี้มีตอกโค้ดศาลานะ2ที่เลยนะครับ และจะมีตัวหนังสือบอกไว้ว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูพิเศษสุทธิคุณนะครับหรือหลวงปู่นวลนั่นเอง วัดหนองจอกพิจิตร17ตุลา2566ก็คือวันเกิดหลวงปู่นะครับ17ตุลาหลวงปู่ท่านเกิด17ตุลา2470นะครับ นี่ ก็พระออกมาเมื่อวานนะครับจำนวนการจัดสร้างลังลุ้นเนี่ยก็คือ196ลังนะครับแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนอยาก รู้รายละเอียดชัดเจนก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มนะครับหรือ ในเว็บที่เขาลงไว้นะครับรายละเอียดการจัดสร้างรุ่นนี้แต่ไม่เยอะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการของ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ผู้ที่อยากได้บูชานะครับ ราคาพระออกมาเมื่อวานเนี่ยก็เนื้อล่างๆเท่าที่เห็นเนี่ยก็เริ่มที่อยู่ที่ 300-400 ขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าพวกเป็นเนื้อนวะเนื้อเงินเนี่ยสวยๆก็หลายพันแล้วก็อาจจะถึงหมื่นในเลขที่ เรียกคนชอบเลยก็อย่างเช่นเลข1เนี่ยครับเลข9เลข8นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้บูชาแล้วก็ผู้ให้เช่าบูชาเป็นสำคัญ วันนี้นำมาให้ชมก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ อนาคตน่าจะดีเลยนะครับอนาคตดีเลยก็ว่าได้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากสะสมอยู่แล้วเนี่ยก็ลองดูนะครับแล้วก็ เอาที่แบบราคาที่เราเก็บสะสมได้แบบสบายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสมาวัดจัดสร้างเลยนะฮะ ครับ ท้ายนี้เนี่ยก็ฝาก พี่ๆและเพื่อนๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ